ฮึบมาวันนี้เราจะมาอ่ารีวิวห้องเพื่อนนะฮะว่าของใช้เพื่อนจะมีอะไรกันบ้าง
แต่คนนี้ก็พอ
แล้วถามว่าจะหมุนไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันไปเลโก้
อ้า
อ้าว กูไม่กล้าแตะอ่ะ
อันนี้คือลูกพี่ลูกน้องให้เป็นของขวัญแล้วก็นั่งต่อประมาณสองวัน
คือ ชีให้มาแบบอันนี้เหรอ
ให้มาต่อเองอะ เออ
อ๋อ
ซื้อแล้วก็ให้ต่อเองจริงๆไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ
ว่า
เพราะของเล่นเยอะมาก
อันนี้มันเหมือนจะอันนี้มันเหมือนจะหลบหล่นเลยอ่ะ
อันไหนอันนี้เหรออันนี้มันขยับได้อันนี้มันหมุนได้
เออใช่ อ๋อหมุนได
ใช้่
อ๋อแล้วอันนี้ต่อกี่วัน
สองวันสองคืนอะ
กูอยากต่ออยู่นะ แต่แบบ กูกลัวว่ากูจะทำของหายชิ้นส่วนหายเคยหายปะทำหายปะชิ้นส่วนมันอะ
เออ เหลือด้วยซ้ำ
ฮะ
เหลือ
เหลือ
เออ
คือชีให้มาสำรองเหรอ
ไม่รู้อะเขาก็ใส่รวมๆมาแล้วมันก็เหลือ
อันนี้มีชินจัง อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
ซื้อที่ไหน
จุ่มในฟิวเจอร์อะหรือเปล่า
อ๋อเป็นเป็นตู้เหรอ
อืมเป็นแบบกาชาปองก็เป็น feel แบบอันเนี้ยมันถอดได้อย่างงี้ตื้อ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 จริงๆมีมีมีอะไรพวกนี้เยอะมากเลยอยากเห็นว่าจะไปรื้อมาให้ดู
อ่า แล้วทำไมไม่เอามาออกมาตั้งวะ
คือ มันไม่มีที่ตั้งแล้วมันรก
หรอตรงนี้ก็ตั้งได้เนี่ยอ๋อยังไม่ประกอบเหรออ๋ออันนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช่เลโก้ปะ
เออ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ได้มาจากอันนั้น
ได้มาจากไหน
เอ่อแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์อันนี้คือล้มไปแล้วนี่อันนี้คือต้องต่อใหม่
พังเหรอ
เอ้ยอันนี้เป็นร่มใช่มันถือร่มอยู่
อ๋อแล้วมันไม่มีฐานเหรอ
ไม่มีไม่มีก็เป็นตัวอย่างเงี้ยแล้วก็มี นี้อีก
เออชอบต่อเลโก้เหรอเนี่ย
อีกอันนึงอยู่ไหนวะ อยู่นี่
แล้วตัวนี้ต่อนานปะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ต่อนานปะ
นี่จ้า
อันนี้อะไร
อันนี้หลุดเหมือนกัน จริงๆมันติดตู้เย็นได้นะเนี่ย
โอ้ แล้วทำไมไม่เอาต่อเสร็จเราไม่ไม่เอาไปตั้งวะ
ติดไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วแล้วก็หลุด
มันหลุดเหรอ
นี่มีอันนี้ด้วยนะคะ
อะไรอ๋อสโนไวท์
สโนไวท์ แล้วก็มีการ์ดดูดวง
อืม การ
นี
ป๊อปคอร์น่
ภูมิใจนำเสนอ
อันนี้ ที่ไหนเนี่ย
เมเจอร์ไง
อ๋อกล่องป๊อปคอร์น
ใช่ คือซื้อมาแต่ว่าไม่ได้ดู Minecraft นะ
ซื้อซื้อมาเพราะอยากได้เฉยๆนะ
เออ
<laughs> แล้วได้ดูยังไหมครับ
ยัง
กูดูละเอาไหนโต๊ะคอมดูดิมีอะไรเอ๊ะ
ไม่มีอะไร
เราไม่เอาพวกนั้นมาตั้งโต๊ะคอมอ่ะ
อะไรหรอ
ไอ้พวกต่อเลโก้พวกมึงอ่ะ
เอ้าก็มันไม่มีที่แล้วโลกเห็นไหมมันก็มีโพสต์อง
คือจะบอกว่า
เนี่ยก็ตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย
โพสต์อิด
ตั้งแต่มา
เนี่ยเนี่ย
ไม่บางทีตรงเนี้ย
อยู่อ่ะ ยังไม่เคยจัดห้องแบบจริงจังเลย
ใช่
อ๋อ
บางทีตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมีอะไรอย่างงี้นี่แล้วมันก็จะมีแบบ
แล้วทำไมไม่เอาไปทิ้ง
ไม่ตอนแรกจะกินไงแล้วก็แบบกินไปอันเดียวหึไม่กิน
สรุปกินไหมเนี่ย แล้วทำไมไม่ทิ้งล่ะ
ไม่กูจะอันนี้มันจะมีแบบกล่องกระปุกที่อยู่ในตู้เย็นที่เป็นเหมือนแบบกล่องเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาไม่ต้องเปิดหรอก
ไหน
ตู้เย็นอย่านะคะมันจะเป็น
ไม่กูจะเดินไปฝั่งนู้น
มันจะเป็นก็มาวางไง
มันเหม็นนะมึง
ใช่มันเหม็นนี่ไงถุงขยะ
มันทำให้ตัวเนี้ยเหม็นอะ
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่คือยังไม่ได้จัดห้องแบบเป็นจริงเป็นจัง
แล้วมันละลาย ใช่ไม่มีไม่มีการจัดอะไรที่แบบ
ใช่
เราอยู่มากี่ปี
สองปีแล้วปะสอง
เราไม่จัดเลยสัก
หรอ ปีหนึ่ง
กำลังจะปีสองกำลังจะสองปีกำลัง
เออ มันอะ
เออกำลังจะสองปี
จะปีสองปะ
กูอะสามปีแล้ว
อืมใช่แต่
อ๋อมึงอะสามปีอ๋ออันนี้ย้าย
สามปีแล้วนะคะ
นี่น่ารักไหม
มา ย้ายมาที่หลังเนาะอันไหน
อืม
เปิดกูสกินแคร์
ฮะ หมดเลยเหรอ
ใช่ สกินแคร์ที่มันตุน
เออ
ไอ้เฮีย
แท้แดน
จริงปะเนี่ยกินแค่อ๋ออ๋ออันนี้กล่องเปล่าสีสัตว์
อันนี้กล่องเปล่าอ๋อกล่องเปล่าของอันนี้ของอันนี้ ของอันนี้
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น
มาร์คแผ่นปะอันเนี้ย
มอยเจอไรเซอร์มันเป็นแบบเซรั่มแผ่นอะไหน
มามามาดูนี้ดีกว่าอันนี้น่าสนใจเยอะเลยอันนี้กล่องเปล่าหมดปะหรือว่าอะไรหรือว่ายังมีของอยู่
ก็ที่เหลือก็มีของอยู่อะ อืมแบบว่า
อันนี้คือซื้อเองปะ
ไม่ค่ะมีคนส่งมาให้
อ๋อใครส่งมาให้คะ
แบรนด์ค่ะ
ผู้ชาย
โอ้ยแบดตาแหล่ดาราเลยดีหน้าอย่างเงี้ย
รอเล่น
หนู
อันนี้พูดได้เหรอเราไม่ได้สปอนเซอร์นะ
จ้าก็นั่นแหละ
เอออันนี้อันนี้อันนี้โอ๊ยเนี่ยจะเป็นที่มาร์กตานี่ไง
เออ
ใช่ นี่ก็จะมีแบบพวกกันดงกันแดดแล้วก็แบบเป็นเซรงเซรั่ม
เออ
อันนี้เราซื้อมาจากพิมรี่พายกับพี่ลูกนะคะเป็นน้ำตบ
เออ เท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
ไม่ร้อยกว่าบาท
อย่า แล้วก็อันนี้เป็นเป็น ซี เอ็น พี เหมือนกันคือมันเป็นแบรนด์เกาหลีแต่ว่ายังไม่ได้ใช้
เออ
อันนี้ไงแล้วก็มีพวกกันแดดเนี่ยแหละแล้วก็อันนี้หอมมากแล้วก็มีมาร์กนี่ไงพวกมาร์กลงมาร์กหน้าอะไรเงี้ย เออ
เออมีตั้งหลายสูตรนี่มีอีกสู่ตรหนึ่ง
ยา ใช อันนี้เป็น cleansing
อืมมีทุกสูตรเลยปะเนี่ยมีสี่สูตรเลย
เออ
หมักหน้า
ใช่ค่ะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเจลล้างหน้าอะไรเงี้ย
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นกันแดด
ตามเลย
อ่ะงั้นให้ทุกคนแนะนำ item หนึ่งอย่าง
ไมโครเวฟ item หนึ่งอย่างคือไมโครเวฟ
คือจะให้ทุกคนเลือกหนึ่งอย่างมาที่อยากจะป้ายยา
ของกูเหรอถ้าเป็นกูใช่ไหม ถ้า item ที่บอกต่ออันเนี้ยน้ำหอมมันเป็นแบบของไมสันสามอันราคาเต็มมันจะประมาณแบบสามพันกว่าบาทแต่ว่าอันเนี้ยได้มาจากพิมรี่พายสามอันเนี้ยเหลือร้อยเดียวนะคะจึงปะมันเป็นน้ำ
น้ำหอมของอะไร อ๋อ หอมไหมโอ้เสียงเป็นไรหนู
<coughs>
สดมากๆมันแซ่บเกินดิ
เสียง อืมหอมหอมมากคือแบบที่ที่ชอบที่ใช้ทุกวันก็จะเป็นอันนี้แบบเป็น
เอามาดมหน่อย
everyday
เธอนี่มา ว้า
ว้ายอ้ายอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
ไปอีกแล้วดวงหนึ่งอีเหี้ย
ไปอีกแล้วหนึ่ง
ไฟไฟหมดห้องแล้วด้วย
ไปหมดห้องแล้ว
กูขออันนี้ก่อน
หรือเป็น หรือเป็น
ไฟมีห้องนี้มีทั้งหมดหกดวงอีเอยเออหกดวงอีเหี้ยเหลือแล้วสองดวงอุตส่าห์ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือสองแล้วอ่ะ
ดมกินแรงนะอันนี้
อันนี้ค่ะก็จะเป็นตรงกลางเขาชื่อกลิ่นว่า
กินเลยค่ะ ว่า
Marsh แป๊บนึงนะคะสายตาสั้น
มัชรูมมัชมัช
ไม่ใช่ Mushroom นะคะ
มัชอุ้ยหอม
Marsh Art
หอม อันนี้หอม
คือเอาง่ายๆอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบกลิ่นที่เป็นแบบ เหมือนเราไปเดินถนนที่มันเป็นซอยแบบซอยร้านดอกไม้ร้านขายดอกไม้ก็จะเป็นกลิ่นนี้ที่ใช้ทุกวัน
อ่า
เออแล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็น amber ก็คืออัมพันธ์กับอีกอันหนึงก็คือเหมือนอันเนี้ย ชอบชื่อกลิ่นมาก ไนน์ พี เอ็ม after the rain ก็คือสามทุ่มหลังฝนตก
สภาพ สิ่งที่แนะนำนะคะก็คือ
เออ
คือมอยเจอไรเซอร์เนี้ยดีมาก
อ่ะ
แล้วก็แบบของ CeraVe ก็ดี
ไหนมันดียังไงมอยเจอไรเซอร์นี่
เนี่ยไอใช้หมดแล้ว ลองทาไหมล่ะ
ฮะ
ลองทาไหม
อุ๊ย ลองทามือทามือ
ทำไม่ได้
เออ คือแบบว่ามันจะแบบเนื้อมันแบบดีมากอะ
มันช่วยเรื่องอะไร
มอยเจอไรเซอร์มันช่วยอะไรล่ะ
เอาก็เผื่อแบบคนหน้าแห้งหน้าลอกหน้าเป็นคราบอะไรแบบเนี้ย
เออ ก็ ก็แบบ feel ชุ่มชื้นนะคะทุกคน
ไม่ผ่านนะครับจะเป็นดาราไงเนี่ยหนูเขาดังแล้วนะคลิปเดียวแมส
เออ คลิปแบบอนิเมะด้วยนะก็คือแบบไม่ไม่ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรด้วย
อืมแล้วทาแล้วเย็นมากเลย
คือแบบ เออ ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละ ดีจริง
ห้องมันก็มีประมาณแค่นี้แหละเพื่อนๆก็
ใช่ค่ะ
ใครอยากได้อะไรก็ไป
ไม่มีอะไรเลย
search cap รูปแล้วก็ไป search หาเอา อ่านี่จะไม่ขึ้นรูปให้ นี่จะไม่ขึ้นราคาบอกให้
น่าจะหาไม่เจอ
<laughs> ก็ ทุกคนก็น่าจะต้องอ่าพึ่งตัวเองนะครับ
ใช่
ถูกค่ะ
ตอนนี้มันทำเองหลายระบบเกิน
จ้างใคร
อ๋อ
แล้ว ตอนนี้มันทำเองใช่ใช่
จ้างตากล้อง
เป็นคลิปสุดท้ายที่จะมาห้องกูแล้วใช่ไหม
ใช่
ดดีใจมากเลย
ใช่เอาสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไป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 